BT Premium Auto Xenon สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาส่งงานกันนะคะ คันนี้เป็น ISUZU D-MAX นะคะ วันนี้ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งเป็นชุด projector Bi-LED Laser Raptor ห้าสิบห้า วัตต์พร้อมวงแหวน เซเว่น ดี นะคะ Daylight two Step ค่ะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยว two Step เป็นไฟเลี้ยวกระพริบพร้อมกันทั้งเส้นแบบนี้นะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ อ่า พร้อม Devil Eye นะคะ สีแดงนะคะ เป็นระบบไฟหรี่ติดพร้อมวงแหวนนะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำตัว Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเราชมแสงหน้าตัวรถกันค่ะ สูงค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถค่ะ สูงค่ะ โอเคค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟในระดับมาตรฐานนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจอัปเกรดชิ้นงานดีๆเนียนแบบนี้นะคะ ติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ